ปริมาณของน้ำนะครับที่ไหลนะครับ ก่อนทำการแก้ไข ประมาณแค่ครึ่งท่อนะครับ หลังทำการแก้ไขแล้วก็น้ำไหลเต็มท่อเลยนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้ปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เป็นแบบ ดี ซี นะครับ แบบแปลงถ่านนะครับ ที่ใช้ขับตรงจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ หรือว่าจะใช้แบตเตอรี่นะครับ หรือว่าจะแบบผมนะครับ ใช้จาก switching นะครับ สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการแก้ไขนะครับ เราก็ต้องมาดูข้อมูลปั๊มของเราก่อนนะครับ ว่าใช้กำลังไฟฟ้าที่กี่วัตต์นะครับ แรงดันเท่าไหร่นะครับ อย่างของผมที่ใช้นะครับกำลังไฟฟ้าที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งปั๊มที่ผมหย่อนลงไปในบ่อนะครับ ก็อยู่ที่ความลึก ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมใช้งานกับ switching นะครับ power supply นะครับ ต่อใช้งานไปก็รู้สึกว่าน้ำที่ไหลมันจะค่อยนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่เราหย่อนปั๊มลงไปลึกนะครับ แล้วก็สายไฟที่เราต่อลงไปยาวนะครับ ทำให้น้ำไหลค่อยนะครับ ก็เลยใช้วัตต์มิเตอร์นะครับ เพื่อมาลองวัดกำลังวัตต์ที่มันกินดูนะครับ ซึ่งระบบเดิมๆนะครับ ของบางคนก็จะต่อจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ไปขับมอเตอร์ปั๊มน้ำ ดี ซี เลยนะครับ หรือว่าของผมก็ต่อจาก switching ไปขับปั๊มน้ำเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะใช้แบตเตอรี่นะครับ ไปขับปั๊มน้ำ ทีนี้เราก็ใช้วัตต์มิเตอร์นะครับ ต่อแทรกเข้าไปนะครับ ในตำแหน่งที่สองนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการต่อแทรกวัตต์มิเตอร์นะครับ ตามรูปที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ซึ่ง switching ของผมก็จะปรับจ่ายแรงดันที่ประมาณ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ซึ่งมาดูกำลังวัตต์นะครับ กินไฟอยู่ที่ หกสิบสอง วัตต์เองนะครับ ทั้งทั้งที่มอเตอร์ควรกินไฟ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แสดงว่ากำลังไฟฟ้าของเราหายไปเกือบ สองร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งเกิดจากความยาวของสายไฟนะครับ ที่เราหย่อนลงไปในบ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาดูนะครับ ก่อนทำการแก้ไขนะครับ ว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ในการเติมน้ำกับถัง สิบแปด ลิตรนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปมาตอนเติมเต็มเลยนะครับ ดูเวลากันครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีกับอีก เก้า วินาทีนะครับ ครับ ตัวนี้คือตัวที่จะมาช่วยแก้ไขนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ เป็น Boost Converter นะครับ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้คือแบบที่เราจะไปต่อใช้งานกันจริงๆนะครับ หลังจากที่เราทำการเซตค่าเสร็จนะครับ ก็จะมีอยู่แค่จากแผงโซลาร์เซลล์หรือว่า switching นะครับ ผ่านเข้า Boost Converter นะครับ หมายเลขสองนะครับ แล้วก็ไปขับตัวมอเตอร์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือแบบนะครับที่จะใช้ต่อในการเซตค่านะครับ Boost Converter นะครับที่จะใช้ควบคุมกระแสและแรงดันนะครับ โดยผมจะต่อวัตต์มิเตอร์นะครับแทรกเข้าไปข้างหน้าและข้างหลัง Boost Converter นะครับ โดยที่ผมต่อสองตัวนะครับ ก็เพื่อเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับว่าข้างหน้ากับข้างหลัง กินกระแสหรือกินวัตต์ต่างกันหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่จะต่อนะครับ เลือกต่อข้างหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าข้างหลังก็ได้นะครับ เพียงตัวเดียวก็พอนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการต่อสายนะครับ ตามแบบที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ โดยเราทำการต่อสายแบบชั่วคราวก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลังจากทำการเซตค่าเสร็จ เราค่อยทำการเดินสายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ หลังจากต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มิเตอร์ตัวบนนะครับ ของผมก็จะใช้วัดกำลังงานขาเข้าของ Boost Converter นะครับ แล้วก็ตัวล่างจะกำลังงานที่ไปยังมอเตอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ สายที่ไปยังมอเตอร์นะครับ ซึ่งหลังจากผมต่อ สายที่ไปมอเตอร์แล้ว ผมจะทำการปรับแรงดันนะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับแรงดันเพิ่มนะครับ อยู่ฝั่งขาออกที่ต่อไปยังโหลดหรือมอเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับควบคุมกระแสนะครับ ให้ทำการปรับตามเข็มนาฬิกานะครับ จะปรับไว้สุดก็ได้นะครับ หรือปรับไว้สักครึ่งก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะทำการปรับควบคุมแรงดันก่อนนะครับ หลังจากควบคุมแรงดันเสร็จเราค่อยจะมาทำการคุมกระแสทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายนะครับ ที่ไปยังตัวมอเตอร์ปั๊มบ่อบาดาลแล้วนะครับ มิเตอร์ตัวบนนะครับ ก็วัดกำลังไฟฟ้าขาเข้านะครับ ที่ผ่านบอร์ด Boost Converter นะครับ ส่วนตัวล่างก็ วัดกำลังขาออกนะครับ ที่ไปยังมอเตอร์นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการปรับปุ่มปรับแรงดันนะครับ เพื่อ boost แรงดันทางด้านขาออกเพิ่มขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าแรงดันขาเข้า คงที่นะครับ ส่วนตัวที่เปลี่ยนแปลงจะเห็นไหมครับว่ากำลังวัตต์ ทั้งขาเข้าและขาออกจะเปลี่ยนแปลงตามนะครับ แล้วก็ แอมป์ กระแสนะครับ ขาเข้าและขาออกก็จะเปลี่ยนตามเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะทำการปรับ boost แรงดันเพิ่มนะครับ เพื่อให้ได้กำลังวัตต์นะครับของมอเตอร์ กินตามที่พิกัดกำหนดนะครับ ซึ่งพิกัดมอเตอร์ปั๊มบาดาลของผมเบื้องต้นก็คือ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะทำการปรับแรงดันนะครับ boost ให้ได้กำลังวัตต์ขาเข้า เกินที่พิกัดมอเตอร์นิดหน่อยนะครับ ซึ่งกำลังไฟฟ้าที่เรามองเห็นมันจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่า เรายังไม่มีการคุมกระแสนะครับ ทีนี้ให้เราปรับปุ่มควบคุมกระแสนะครับ ตัวนี้นะครับ ตามรูปนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลังจากผมปรับลงมาเรื่อยๆ กระแสก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด แอมป์นะครับ กำลังวัตต์ input อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่านิดๆนะครับ แล้วก็ฝั่ง output ก็อยู่ สองร้อยสี่สิบ กว่าวัตต์นะครับ คือกำลังที่ไปยังมอเตอร์นะครับ ตอนนี้การเซตค่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำไหลเต็มท่อแล้วนะครับ มาจับเวลาดูนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปมาช่วงน้ำเต็มเลยนะครับ ครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปครับ